ครับมื้อนี้ พาทีมงานมาจับ ปลาตะเพียน ที่เพาะไว้นะครับ
หมองเขาให้อยู่
บ่อนี่มัน หลายโพดมันหนาแน่นโพด เลยสิขยายออกไปหาบ่ออื่น มีบ่อย่อยออก
ตายเร็ว
ทั้งข้างกันนะครับ
เร็ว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 
รุ่นของปลาตะเพียนกับรุ่นใหญ่แล้วครับนี่ เลี้ยงเพาะไว้กับประมาณ2 เดือนกว่าแล้วครับ2 เดือนเกือบจะ3 เดือนแล้ว นี่ รุ่นใหญ่แล้ว
เออออกไปแล้ว
ปูนะ
เฮ็ดดวง
เออเลี้ยงฮอดปูนะบัดนี้
ในนี่ก็มีสุแนวแล้วครับ บ่นว่ามีแต่ปลาตะเพียน
สายพันธุ์ยโสธร
<laughs> มีหอดปู กบก็มีครับ
ปูนาสายพันธุ์ยโสธร
ขนาดล้อมดีอยู่เด้ครับ ยังเข้ามาได้
ตำบลดงแค้นใหญ่อำเภอคำมันแก้วจังหวัดยโสธร
บอกชื่อที่อยู่ไปพร้อมเลย ชัดเจนทีมงานก็ได้
ท่วมดวงเป็น
นะครับ ในการตัก แยกขยายบ่อนี่ก็ต้องฟ้าวเฮ็ดตอนเช้านะครับ นี่รุ่นใหญ่อยู่เด้อครับนี่ ครับต้องเฮ็ดตอนเช้าเพราะว่า อากาศบ่ทันร้อน ปลาก็จั่งสิบ่ นี่แหละครับ เอาใส่คุแล้วก็ค่อยทยอยไปเทลงอีกบ่อหนึ่ง นี่บ่ออยู่ข้างๆกันแล้วครับ อยู่บ่ไกลกัน ปลาคงจะบ่บอบช้ำ นะครับนี่ได้ทั้งแหนแดงทั้งหยังมานำเลย มีอาหารมาให้พร้อม นี่ไส้นี่ก็ ถือว่าปลาอุดมสมบูรณ์สมบูรณ์ดีครับแข็งแรง นะครับนี่คงจะรอดทุกตัว เดี๋ยวหนาเกี้ยวเขานี่รอถ้ากินครับขอบคุณครับ